Audio Jungle.
ก็ก่อนไปชมของที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู sub ตัว อยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้ยกไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นซับวูเฟอร์ขนาด สิบสอง นิ้วของ เจ บี แอล นะครับผม นี่นะครับ เป็น sub สิบสองทับสองสามศูนย์นะครับ เจ บี แอล ครับ ก็กำลังขับอยู่ ห้าร้อย นะครับ dynamic ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผม สภาพสวยครับ นี่นะครับ ลายไม้สวยๆ เดี๋ยวพาไปชม ตัวดอกของเขานะครับ ก็มีหน้ากากให้ครบนะครับ ตำหนิหนึ่งจุดนะครับ ตัวโลโก้จางๆหน่อยนะครับผม มีร่องรอยบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ โดยรวมสภาพตู้สวยงามนะครับ ไม่มีบวมนะครับ นี่นะครับ ดอกขนาด สิบสอง นิ้วเดิมๆนะครับ ขอบเดิมๆ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะยกไปฟังที่ร้านนะครับ ไปลองที่ร้านนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ไปลองชมได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับผม ซับ สิบสอง ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็ขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สำหรับซับ สิบสอง นิ้วตัวนี้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับมิสเตอร์จานะครับ ทาง YouTube ช่อง jar numpa นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สนามหลวงสองนะครับ ก็มาอัปเดตสินค้า วันศุกร์เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ วันนี้มีมาสองสามชิ้นนะครับ ก็ได้สินค้ามาใหม่นะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น เอ็น เอ ดี นะครับ ซี สามห้าสอง นะครับนี่นะครับ เป็นรุ่น ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็กำลังขับอยู่ข้างละ แปดสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ Integrated Amp Denon นะครับ ดี วี ดี รุ่นใหญ่ๆนะครับนี่นะครับ ของ Denon นะครับ มี Pioneer Blu-ray Disc นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ลำโพง Yamaha เอ็น เอส ตองสามนะครับ ลำโพง Bookshelf ของญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan Pioneer นะครับ สินค้าราคาสภาพเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับผม ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ในขายเครื่องเสียงมือสอง อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผม ไปชม Integrate Amp ตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แอมฟังเพลงนะครับสอง Channel นะครับ ของ เอ็น เอ ดี นะครับ ซี สามห้าสอง นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ กล่องคู่มือ รีโมทแท้ครับ ครบๆนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นสีพิเศษนะครับ เป็นสีออกขาวๆชาๆนะครับผมนี่นะครับ ขาวๆครีมๆนะครับ เป็นสีพิเศษของทางโคไนท์นะครับ ซี อาร์ สามห้าสองนะครับผม กำลังขับอยู่ข้างละแปดสิบวัตต์นะครับ ถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ หม้อแปลงเทอร้อยลูกขนาดใหญ่นะครับ แปดสิบวัตต์ต่อข้างนะครับ ใช้งานไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ สภาพสวยไม่มีตำหนินะครับ นี่นะครับการใช้งานต่างๆสมบูรณ์นะครับ ทดสอบแล้วก็ลอง test ให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ด้านหลังก็ ต่อลำโพงได้หนึ่งคู่นะครับ ต่อ sub ได้นะครับรุ่นนี้นะครับ อาร์ ซี เอ ก็ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ทั้งหมดนะครับ สภาพสวยอุปกรณ์ยกกล่องนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เอ็น เอ ดี สี่สามห้าสอง นะครับผม มาชมของเดนนอนกันบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็น เดนนอนนะครับ พี เอ็ม เอ สามเก้าศูนย์ Mark ทู นะครับผม ลำโพง เอ บี ได้นะครับ Direct ได้ ปรับเอทแหลม balance แบบ loudness แบบปรับได้นะครับ ปรับค่าได้นะครับ สภาพสวย ลำโพงได้ เอ บี นะครับกำลังขับ ห้าสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับผม ตัวเครื่องใช้ไฟร้อยโวลต์นะครับ ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาดู ดี วี ดี รุ่นใหญ่ของ Denon กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ดี วี ดี สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็น ดี วี ดี สามพันสามร้อย เป็นสีทองแชมเปญ อ่านแผ่น ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ฟังเพลงเสียงดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เน้นฟังเพลงเสียงดีนะครับ แต่อ่านทุกแผ่นนะครับ แผ่นแท้ แผ่น write แผ่น ดี วี ดี อ่านหมดนะครับผม ใช้งานไฟร้อยโวลต์ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับ ขายอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รีโมทไม่ได้มานะครับ ไปชมด้านหลังสักนิดนะครับ นี่นะครับก็ด้านหลังของ Denon ก็ ต่อลำโพงได้สองคู่นะครับ input ต่างๆนะครับ ต่อ phono ได้นะครับ ใช้ไฟร้อยโวลต์ นี่ก็เป็นของ ดี วี ดี สามพันสามร้อย นะครับ ปลั๊ก อาร์ ซี เอ ต่างๆ ก็เป็นชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ทั้งหมดนะครับ มี optic ให้ coaxial ให้นะครับ แล้วก็งานอนาล็อก มีมาให้สองชุดนะครับ output นะครับ หนึ่งชุด หนึ่งชุดสองนะครับ มีระบบ ห้าจุดหนึ่ง ให้เต็มระบบนะครับ แล้วก็ component มีนะครับ ขาย สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่มีรีโมทไฟร้อยโวลต์เหมือนกันนะครับสำหรับ ดี วี ดี นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Blu-ray Disc นะครับ บี ดี พี สามสองศูนย์ นะครับ เป็น Blu-ray รุ่นกลางๆนะครับของ Pioneer นะครับ มาพร้อมกับคู่มือนะครับ รีโมทแท้นะครับ มีร่องรอยบ้างนะครับด้านหลังนะครับ แต่การใช้งานสมบูรณ์นะครับ อ่านแผ่นแท้ แผ่น write ซี ดี ได้หมดนะครับ Blu-ray Disc ของ Pioneer ตัวนี้ขายอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ อุปกรณ์ยกกล่องนะครับผม นี่นะครับ มีรีโมทให้นะครับ ด้านหลังก็ มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่องนะครับ Output มี Digital Optic ให้หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มี Audio Output ให้อีกนะครับ Component มีให้นะครับผม มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ใช้งานไฟบ้านเรานะครับสำหรับ Pioneer ตัวนี้นะครับ ไปดู DAC กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น DAC ของ FiiO นะครับ เค หนึ่งหนึ่ง นะครับ อาร์ ทู อาร์ นะครับผม เป็น Hi-Res Audio นะครับ สภาพอุปกรณ์ยกกล่องสภาพสวยเลยครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องเขานะครับ ไฟด้านบนก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
ด้านหลังก็ให้ต่ออุปกรณ์มาครบนะครับ optic coax แล้วก็อนาล็อกนะครับผม
ตัวนี้ขายอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยอุปกรณ์ครบนะครับผม มาชมลำโพงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Yamaha เอ็น เอส ตองสามนะครับ สภาพสวยนะครับ tweeter ดอกสวยๆนะครับ ไม่มีบุบ แล้วก็ดอกวูฟเฟอร์เดิมๆนะครับ สภาพสวยมีหน้ากากครบนะครับ ก็คู่นี้ก็ขายราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เอ็น เอส ตองสามนะครับ และมี Pioneer ตัวนี้ก็เป็น Japan นะครับ เป็นวูฟเฟอร์ขนาด ห้าจุดสองห้า เหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็น Pioneer นะครับ เป็น bookshelf อีกหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ มีหน้ากากครบเหมือนกันนะครับ ขายอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Pioneer คู่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆต้องการหา เอ วี อาร์ นะครับ สักตัวก็ยังมีอยู่นะครับ เป็น Onkyo นี่ครับ ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ สี่หนึ่งสี่ นะครับ มีรีโมทแท้ตรงรุ่นให้นะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ใช้งานไฟบ้านเรานะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Onkyo รุ่นนี้นะครับผม นี่นะครับ แถม center Onkyo ตัวนี้ ให้หนึ่งตัวนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับ Onkyo ที เอ็กซ์ เอ็น อาร์ สี่หนึ่งสี่ นะครับ หรือลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่นะครับ สำหรับ Mission นะครับ เป็นลำโพง tower มีหน้ากากให้ครบนะครับ มีร่องรอยตามมุมนะครับ ขายกันตามสภาพนะครับ คู่นี้ก็อยู่ สามพันเก้าร้อย บาท มีหน้ากากให้ครบนะครับ สนใจก็มาลองฟังเสียงได้นะครับ Mission นะครับ
ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับ หรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด ห้า สอง หก ศูนย์ สอง นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ มาลองมาฟังกันได้นะครับ ที่ตลาดสนามหลวงสองนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะครับ จนถึงประมาณช่วงบ่ายสามโมงเย็นนะครับผม ก็เข้ามาชมมานั่งฟังกันได้นะครับผม ที่ตลาดนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ที่มาลองฟังเสียงนะครับผม